สวัสดีค่ะ พบกับช่อง kcikids กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ kcikids มีคลิปกิจกรรมน่ารักน่ารักของน้องๆเนอร์เซอรี่มาให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ ก่อนอื่นท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ของ kcikids ฝากทุกท่านกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ kcikids มีกิจกรรมน่ารักน่ารักของน้องๆเนอร์เซอรี่มาให้ทุกท่านได้ชมค่ะ กิจกรรมในวันนี้มีชื่อว่าจิตศึกษาค่ะ โดยกิจกรรมจิตศึกษานี้นะคะ เป็นอีกกระบวนการหนึ่งในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้เด็กๆมีสมาธิ
And you know, clap your hand. If you're happy and you know, and you want to show. If you're happy and you know, clap your hand. โอเค เด็กๆจ้า What day is today? วันนี้วันอะไรคะ Today is Thursday. Thursday วันอะไรคะ วันพฤหัสบดี วันนี้วันพฤหัสบดีอ๋ออ้าวไหนกำแบเรามา A B C สองพร้อมกัน ข้างหนึ่งกำข้างหนึ่งแบ ข้างหนึ่งกำข้างหนึ่งแบ คุณคีริน เอามือขึ้นมา พร้อมหรือยังคะ Are you ready? Are you ready? โอเค one two three A B C song. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Clap your hands. Okay, family finger. Family.
จบไปแล้วค่ะสำหรับกิจกรรมจิตศึกษาของน้องๆเนอร์เซอรี่เป็นยังไงกันบ้างคะ น่ารักมากเลยใช่ไหมคะ ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่อง kcikids ด้วยนะคะ เพื่อที่ทุกท่านจะได้พบกับความน่ารักของเด็กๆในคลิปอื่นอีกต่อไปค่ะ วันนี้ kcikids ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ